เมื่อราวปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก สโมสรโรตารี่เวลลิงตัน ประเทศนิวซีแลนด์ ร่วมกับสโมสรโรตารี่เชียงใหม่ จัดโครงการคัดเลือกนักเรียนทุนจากทั่วภาคเหนือ และได้เดินทางมาที่จังหวัดลำปาง โดยมีมิสเตอร์คิงฮิล คุณสมบูรณ์ อารยางกูล ได้ร่วมกันหารือแนวทางในการก่อตั้งสโมสรโรตารี่ขึ้นในจังหวัดลำปาง ณเรือนรับรองของคุณประชาดำรงมณี โดยได้รับเกียรติจากนายกสโมสรโรตารี่เชียงใหม่ คุณบุญเริ่มสิงหเนตร ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ และหลักการของโรตารี่สากลให้กับคณะชาวลำปางฟังจนเป็นที่ประจักษ์หลังจากนั้นในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหก โดยมีพ่อค้าคหบดี ข้าราชการ และหลากหลายสาขาวิชาชีพเข้าร่วมประชุม ณ โรงแรมรถไฟลำปาง เพื่อร่วมกันหารือและคัดสรรบุคคลเป็นคณะกรรมการบริหารสโมสร ร่วมกันก่อตั้งสโมสรโรตารี่ลำปางชั่วคราว เป็นระยะเวลาเพียง สอง เดือน สาม วัน จนได้รับสารตราตั้งเป็นสโมสรโรตารี่ถาวร ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ท่านพิชัยรัตตกุล ผู้ว่าการภาค สามสามศูนย์ โรตารี่สากล ได้มอบสารตราตั้งให้แก่สโมสรโรตารี่ลำปาง ซึ่งถือว่าเป็นสโมสรโรตารี่ที่ สามสิบหก ในภาค สามสามศูนย์ และเป็นสโมสรโรตารี่แห่งที่ หก ในประเทศไทย และหลังจากนั้นสโมสรโรตารี่ลำปางได้จัดงานฉลองสารตราตั้งขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด โดยมีนายแพทย์ตวงธรรม สุริยคำ และสมาชิกรวมกันทั้งหมด ยี่สิบแปด ท่าน ร่วมกันก่อตั้งสโมสรโรตารี่ลำปางขึ้น ซึ่งปัจจุบันสมาชิกก่อตั้งทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ท่าน ได้เสียชีวิตไปหมดแล้ว เหลือเพียงหนึ่งท่าน คืออดีตนายกนิพนธ์มณีเทศ ซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่เป็นแบบอย่างให้กับสมาชิกสโมสรโรตารี่ลำปางของเรา จวบจนบัดนี้สโมสรโรตารี่ลำปางครบรอบ หกสิบ ปี หก ทศวรรษแห่งการบำเพ็ญประโยชน์ ทศวรรษที่หนึ่ง ยุคแห่งการบุกเบิกสร้างผู้นำและจัดหาทุนเพื่อใช้ในการบริการแก่ชุมชนและเยาวชน โดยจัดการพูดโต้วาที เชิญนายควง อภัยวงศ์ อดีตนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอและหม่อมหลวงคึกฤทธิ์ปราโมชเป็นหัวหน้าฝ่ายค้าน โดยรายได้ส่วนหนึ่งให้ทุนการศึกษา ส่งนักเรียนไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย การจัดการชกมวยการกุศลเพื่อระดมทุนทำ Matching Grants ร่วมกับสโมสรต่างภาค โครงการแรกคือ โครงการจัดซื้อรถแทรกเตอร์ แมสซี่ เฟอร์กูสัน เพื่อให้ชาวนาได้ยืมใช้ไถนา ทศวรรษที่สอง ยุคแห่งการบริการสาธารณสุขพื้นฐานและผู้ด้อยโอกาส งานโรตารี่บาซาร์บริเวณแยกเพ็ญทรัพย์เป็นการจัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพของประชาชนซึ่งได้รับเกียรติจากท่านชูวงศ์ฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานในพิธีเปิดครั้งแรกและได้จัดติดต่อกันเป็นเวลาหลายปี โครงการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ไปยังถิ่นทุรกันดารต่างๆทั่วจังหวัดลำปาง โครงการแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากมอลล่าไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพณสนามกีฬาหนองกระทิง ทศวรรษที่สามยุคแห่งการมีส่วนร่วมของผู้นำและชุมชนเพื่อพัฒนาสาธารณูปโภคการแข่งขันกอล์ฟการกุศล การจัดคอนเสิร์ตการกุศลโดยนำศิลปินเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตมาร่วมแสดงณสนามโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางเป็นการระดมทุนเพื่อใช้ในการสร้างศาลาที่พักผู้โดยสารในเขตเทศบาลและให้ทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชน การแข่งขันเรือพายเหนือเขื่อนยางครั้งแรกของจังหวัดลำปางชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประเภท สามสิบถึงห้าสิบห้า ฝีพายโดยได้เชิญเรือมาจากจังหวัดพิจิตรสุโขทัยน่านพิษณุโลกเป็นที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวลำปางเป็นอย่างมากโดยจัดแข่งขันสามปีซ้อน ทศวรรษที่สี่ยุคแห่งการพัฒนากองทุนคู่มิตรเพื่อพัฒนาชุมชนจัดงานฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีสโมสรโรตารี่ลำปาง จัดระดมทุนหารายได้จัดงาน Dinner Talk โดยเชิญท่านอนันต์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีเป็น Guest Speaker โครงการ Matching Grants เครื่องกรองน้ำน้ำสะอาดเพื่อดื่มให้กับเด็กนักเรียนในถิ่นทุรกันดารจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า โรงเรียนโครงการก่อสร้างห้องเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ณวัดบุญนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางโครงการบริจาคเงินค่าอาหารสำหรับผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลลำปางโครงการมอบเก้าอี้เลคเชอร์ให้ศูนย์ฝึกอาสารักษาดินแดนค่ายสุรศักดิ์มนตรี ทศวรรษที่ห้ายุคแห่งการช่วยเหลือมนุษยชาติจัดงานฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีสโมสรโรตารี่ลำปางโดยได้รับเกียรติจากท่านพิชัยรัตตกุลอดีตประธานโรตารี่สากลคนแรกของประเทศไทยให้เกียรติมาเป็นองค์ปาฐกถาบรรยายที่เปี่ยมไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพโครงการผ่าตัดต้อกระจกให้กับผู้ยากไร้เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษาโดยร่วมกับศูนย์จักษุต้อกระจกโรงพยาบาลบ้านแพ้วโดยให้การรักษาผู้ป่วยรวม หก อำเภอในจังหวัดได้แก่อำเภอแม่พริกอำเภอเถินอำเภอสบปราบอำเภอแม่เมาะอำเภอห้างฉัตรและอำเภอเมืองป่านจำนวน หก ร้อยสามสิบห้า รายโครงการจัดสร้างห้องน้ำ จัดตั้งห้องสมุด งบประมาณดำเนินการ เก้าแสนแปดหมื่น บาท และสอนภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านปงสนุก โครงการหยอดวัคซีนโปลิโอให้กับนักเรียนในเขตเทศบาลนครลำปาง โครงการมอบเครื่องกรองน้ำระบบ River Osmosis กรองน้ำบริสุทธิ์ให้กับโรงเรียน สี่สิบห้า โรงเรียนในจังหวัดลำปาง โครงการจัดสร้างศาลาพักผู้โดยสารหน้าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย โครงการมอบเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องซักผ้า เบาะนอนเด็กเล็กให้ศูนย์เด็กเล็กค่ายสุรศักดิ์มนตรี จัดตั้งโครงการเปิดสวิตช์หัวใจร่วมกับโรงพยาบาลลำปาง เพื่อจัดสร้างศูนย์ผ่าตัดผู้ป่วยโรคหัวใจอย่างเต็มรูปแบบ ระดมทุนได้กว่า แปดสิบ ล้านบาท ทศวรรษที่ หก ยุคแห่งการบำเพ็ญประโยชน์และรักษาสิ่งแวดล้อม จัดโครงการ Bike for Health and Environment ปั่นจักรยาน ลดปัญหาหมอกควัน โครงการมอบเครื่องบดย่อยชีวมวล Rotary Shredder Machine ให้กับเกษตรกรกว่า ยี่สิบ เครื่อง โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ มอบรถเข็นพระราชทานให้กับผู้ป่วย ผู้พิการทางการเคลื่อนไหว มูลค่ากว่า สอง ล้านบาท โครงการน้ำดื่มสะอาด จัดสร้างเครื่องกรองน้ำและแท้งน้ำ มูลค่า ห้าแสนสี่หมื่น บาท มอบให้กับวัดบ้านขาม อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง จัดตั้งสโมสรโรแทแรกราชมงคลลำปาง เพื่อกระตุ้นให้เยาวชนเป็นพลเมืองที่ดี สร้างประโยชน์สู่สังคม โครงการปรับปรุงศาลาพักผู้โดยสาร หน้าศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย จะเห็นได้ว่าสโมสรโรตารี่ลำปาง เคียงคู่กับชาวลำปางมาตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี แห่งการบำเพ็ญประโยชน์ นอกจากนี้แล้วนั้น อีกหนึ่งแห่งเกียรติยศของสโมสรโรตารี่ลำปางนั้น เรายังสร้างผู้นำให้กับโรตารี่สากล ผู้นำด้านสังคม และชุมชนตลอดมา อาทิเช่น ผู้ว่าการภาค สามสามหกศูนย์ โรตารี่สากล สี่ ท่าน ท่านที่หนึ่ง อดีตผู้ว่าการภาคชยัน เทียนปัญญา ท่านที่สอง อดีตผู้ว่าการภาคชัยศิลป์ มณีนันท์ ท่านที่สาม อดีตผู้ว่าการภาคอนุวัฒน์ภูวเศรษฐ์ ท่านที่สี่ อดีตผู้ว่าการภาคอนุสิทธิ์ภูวเศรษฐ์ นายกเทศมนตรีนครลำปาง สามท่าน อดีตนายกนิมิตจิวสันติการ อดีตนายกกิติภูมินามวงศ์ อดีตนายกชัยศรีสัจชัย ประธานหอการค้าจังหวัดลำปาง ห้าท่าน อดีตนายกประโยชน์โชติกนันท์ อดีตนายกสมชายเลิศปัญญานุช อดีตผู้ว่าการภาคอนุสิทธิ์ภูวเศรษฐ์ อดีตผู้ว่าการภาคอนุวัฒน์ภูวเศรษฐ์ อดีตนายกกิติพันธ์นวลจันฉาย และพันตำรวจโทสมบูรณ์บุรณพิน ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดลำปาง ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง อดีตนายกชัยศรีสัจชัย มาบัดนี้สโมสรโรตารี่ลำปางครบรอบ หกสิบ ปี หก ทศวรรษแห่งการบำเพ็ญประโยชน์ดำรงสถานภาพอันสง่างามสมาชิกสโมสรทุกคนต่างภาคภูมิใจในการบริการเพื่อชุมชนและตั้งปณิธานในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมสืบไป
ผมนิพนธ์มณีเทศ อดีตนายกสโมสรโรตารี่ลำปาง เป็นสมาชิกก่อตั้งคนหนึ่งครับ การเข้าไปอยู่ในสมาชิกของโรตารี่นะฮะเรารู้สึกว่ามีความสุขมาก เพราะได้สละเวลาอันว่างของเราเนี่ยนะฮะไปช่วยชุมชนแต่อยู่เย็นเป็นสุข ผมก็อยากว่าเออขอให้ทำงานกันต่อไปแล้วก็เพื่อจะช่วยให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบาย ขออวยพรให้สโมสรโรตารี่ลำปาง อยู่คู่กับคนลำปาง นะฮะและให้บริการยั่งยืนตลอดเชือกกาลนาน
ผมอดีตนายกชนะบูรวินเหนนะครับเป็นสมาชิกสโมสรโรตารี่ลำปาง ถ้านับถึงในวันนี้ผมน่าจะเป็นสมาชิกที่อาวุโสที่สุด ถ้าจะครบรอบ หกสิบ ปี ผมน่าจะเป็นสมาชิกมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหก ปีแล้วนะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ก็ได้ผ่าน งานต่างๆของโรตารี่ตั้งแต่ นายกคนแรกคนที่สองคนที่สามจนถึงบัดนี้น่าจะเป็นนายกคนที่ ห้าสิบ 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 กว่านะครับ ก็เห็นความเจริญก้าวหน้าของสโมสรโรตารี่มาเป็นลำดับสำหรับสโมสรโรตารี่ลำปางนี้เราก็มีนายกเป็นสุภาพสตรี จากนั้นเราก็มีนายกเป็นสุภาพสตรีมาตลอด ผลงานต่างๆของ ภายใต้การนำของนายกสุภาพสตรีนี้ก็ไม่น้อยหน้าสุภาพบุรุษเลยนะครับ ผลงานของเราดีมากขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมอดีตนายกพันตำรวจโทสมบูรณ์บุรณพิน ผมเป็น สมาชิกของสโมสรโรตารี่ลำปางมาตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดครับ นับมาถึงปีนี้ก็ได้ สี่สิบเก้า ปี ในปีของผมนั้นการจัดหารายได้ อันแรกก็คือว่าจัดการแข่งขันกอล์ฟ โดยใช้สนาม กอล์ฟของแม่เมาะ และอันที่สองก็คือว่าจัดคอนเสิร์ต เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ในสมัยนั้นนะครับ หลังจากที่ผม หมดวาระนายกแล้ว ก็ยังมีเงินเหลืออีกนะครับ จึงได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิของสโมสรโรตารี่ลำปาง และ มูลนิธินี้จดทะเบียนครั้งแรก หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ มาจนถึงตอนนี้ก็มีเงินอยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทนะครับ ในโอกาสที่สโมสรโรตารี่ลำปางมีอายุครบ หกสิบ ปี ก็อยากจะให้สโมสรโรตารี่ลำปาง อยู่คู่เมืองลำปางตราบนานเท่านานเพื่อจะได้สร้างโครงการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่จังหวัด ขอบคุณครับ
ผมชัยศิลป์มณีนันท์เป็นโรตาเรียนตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยยี่สิบ จนบัดนี้ก็ยังเป็นโรตาเรียนอยู่ ก็เป็นเวลา สี่สิบหก ปี สำหรับงานที่น่าภูมิใจที่สุดการแข่งเรือเหนือเขื่อนยาง รายได้เอาไปช่วยให้เทศบาลเมืองลำปาง ทำเขื่อน ทั้งสองฝั่งแม่น้ำวัง ส่วนโครงการที่สองนั้นก็คือโครงการ สึนามิ เกิดสึนามิขึ้นที่ภาคใต้ หกจังหวัดด้วยกัน ตอนนั้นก็ได้รับความร่วมมือจากพระท่านพิชัยรัตนกุล และอีกหลายท่านนะครับ ช่วยกัน ทำการ รณรงค์หาทุน ให้กับโครงการนี้ ปรากฏว่าได้เงินทั้งหมด เก้าสิบเก้า ล้าน แล้วก็สร้างบ้านทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด หลัง ซื้อเรือ ประมงอีก สี่สิบ ลำ ส่วนโครงการที่สาม ก็คือโครงการผ่าตัดศูนย์หัวใจ ที่โรงพยาบาลลำปาง โดยมีท่านพิชัยอีกเช่นกันครับ สำหรับเรื่องสุดท้ายก็ได้เป็นตัวแทนของภาค สามสามหกศูนย์ ไปประชุม Council on Legislation หรือการประชุมสภานิติบัญญัติของ โรตารี่สากล ณ เมือง ชิคาโก ประเทศสหรัฐอเมริกา Acquaintance is a source of cooperation. Cooperation is a source of success. ความคุ้นเคย เป็นบ่อเกิดแห่งความร่วมมือ ความร่วมมือเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จ